ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ อี พี ที่ สี่สิบแปด นะสำหรับผมหมอเบน น้ำมันไอ้นาโนสเต็มเซลล์นะจากน้ำมันกัญชาเปลี่ยนเป็นนาโนสเต็มเซลล์แล้วนะณวันนี้ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะสิ่งที่พยายามนะขับเคลื่อนการทำงานมากว่า เจ็ด ปีนะครับก็คือนะปลดล็อกนะจากนะกัญชานะ ยาเสพติดประเภทห้านะสู่กัญชาทางการแพทย์ และที่สำคัญทำไมต้องทำเพราะฉะนั้นนะถ้าเราไม่ทำนะมันมีสอง สองสาเหตุด้วยกันสาเหตุแรกนะ เราก็จะมีผู้ป่วยมะเร็งที่เสียชีวิตร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด และที่สำคัญอาจจะต้องซื้อ น้ำมันกัญชานะจาก ต่างชาตินะต่างชาตินะในราคาซีซีละ สี่พัน นะหลอดละ สิบซีซีก็ สี่หมื่น นั่นเอง นะครับสิ่งที่นะเราทำงานมานะตลอดระยะเวลา เจ็ด ปีนั้นนะ เราก็สามารถที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยมากมายนะที่ นะเป็นทาง ทางแพทย์ทางการเลือดนั่นเองนะครับก็จะเป้าสูงสุดก็จะให้พี่น้องประชาชนคนไทยนะแข็งแรงนะเพราะสิ่งที่หมอเบนทำก็นะเป็น ของประเทศไทยพูดง่ายๆเนาะ สิ่งที่หมอเบนนะยึดเหนี่ยวมานะตลอดระยะเวลานะตั้งแต่เด็กนะจนถึงทุกวันนี้นะครับก็คือนะมีพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำกายนะประจำใจนะครับและที่นั้นนะฮะเราก็จะมีอริยสงฆ์มากมายที่หมอเบนเคารพนับถือเนาะ นะหลายๆรูปด้วยกันนะวันนี้นะสิ่งที่หมอเบนนะได้เห็นมาตั้งแต่เล็กนะก็คือพระเครื่อง นะครับนั้นพระเครื่องนั้นนะครับ สิ่งที่หมอเบนพยายามนะศึกษามากว่า สี่สิบ ปีก็คือ พระสมเด็จวัดระฆังนะที่ผ่านการจัดสร้างจากเจ้าพระคุณนะสมเด็จพระอาจารย์โตพรหมรังสีนั่นเองณปัจจุบันนะสมเด็จมากมายนะที่อยู่ใน ตลาดนะเยอะนะมากกว่า ห้าสิบ ล้านองค์นะเราก็ไม่สามารถนะตลอดระยะเวลา สี่สิบ ปีนั้นหมอเบนก็ยังไม่สามารถที่จะหาได้จนวันหนึ่งนะครับนะก็จะมีนะอย่างวันนี้นะ เดี๋ยวจะตอบคำถามให้ดูนะหมอเบนก็นะของเล่นเนาะ คือหมอเบนนะจะดูเรื่องพลังงานเนี่ยนะ นะก็เอาแม่เหล็กเนี่ยมาดูก็ปรากฏว่าแม่เหล็กนี่หล่นแตก นะครับนะหล่นแตกไงก็แล้วแต่นะฮะการติดของแม่เหล็กนี่มันจะติดกันนะครับนะนอกจากการติดแล้วนะฮะพลังงานนะแม่เหล็กนี่นะ N S N ก็เหนือกับใต้นี่เองนะ นะถ้ามันไม่ไม่มันคนละขั้วกันมันก็จะ ชนกันก็คือสามารถที่จะนั่นได้นะฮะเห็นไหมท่านเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมนะก็จะดูดเพื่อจะเข้าหากัน แล้วเพลินนะฮะได้ไปเดินนะตลาดนะพระ นะครับแล้วก็ได้เจอนะลูกอมสองลูกนะครับแล้วเป็นสิ่งที่หมอเบนก็งงเหมือนกันนะฮะ ทำไมสองลูกเนี่ยนะฮะถึงได้ดูดติดกันนะดูนิดนึงเนาะ นะอ่าดูดหมดเลยก็ก็คืออะไรน่าจะเป็น เหล็กอ่าน้ำพีนะนะถ้าหมอเบน ได้ดูเนี่ยจากนั้น นะฮะมันจะดูดติดโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะฮะนี่ไปหาแม่เหล็กเลยนะพลังเนี่ยนะนั่นนั่นนั่นคือคือสิ่งที่รุนแรงเนี่ยนี่คือแสดงว่ามันก็ต้องเป็นเป็นอะไรก็แล้วแต่นะเป็นพลังงานแม่เหล็กหรืออะไรก็ไม่รู้อะที่นะ เอฟ ซี หลายๆท่านนะฮะ ก็ได้บอกว่าไอ้พระที่สมหมอเบนทำนั้นได้ใส่แม่เหล็กไหมอ่านี่มาดูฮะ แล้วมาดูนะเผอิญเมื่อเช้านี้นะหมอเบนได้ ทำพระเนี่ยก่อนที่จะทำคลิปเนี่ยทีแรกว่าจะเอาองค์นี้นะวีองค์นี้นะฮะปรากฏว่า นะเกิดความสับเพร่านะทำให้พระแตกนะทั้งหมดหกเสียง แล้วก็วันนี้อาจจะไม่ไม่เข้มข้นนิดนึงนะฮะเพราะว่าใจก็ทลายเลย นะเมื่อเอาแม่เหล็กดูดนะครับ ปรากฏว่าทั้งหกชิ้นนี้ก็จะติดหมดเลย นี่ไม่ใช่เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์นะมันเป็นเรื่องที่ เราเราทำงานมาพยายามที่จะหาเนี่ยนะเล็กใหญ่ก็จะติดเนี่ยขึ้นมานะ หน้าหน้าไม่พอนะเดี๋ยวนะนี่ก็จะติดทั้งหมดเลยหกชิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นพลังงานแม่เหล็กเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะการหานะหรือการทำนะงานตรงนี้จะจะทำอย่างไรนะท่านก็เห็นนะโดยตรงเนาะ นะอันดับแรกก่อนนะอันนี้แล้ววันนี้นะสมเด็จนะที่อยู่ในกลองเนี่ยนะผมก็ไม่สามารถจะชี้ได้นะเพราะดูแล้วนะมันก็พระสมเด็จทุกองค์นะเราก็จะใช้วิธีการอันดับแรกก่อนนะ แม่เหล็กที่เดินนะเดินหานะ ถ้าติดนี่นะเขาจะอ่าติดก็จะขึ้นมาเลยนะ มีไหมเนี่ยนะ นี่ก็อยู่ในพิมพ์ต่างๆเลยนะฮะมากมายนะฮะที่เราได้ทำงานอ้าวเนี่ยนะหนึ่งกิ๊กกังวานใสหนึ่งองค์นะฮะที่ได้มาแล้วครับ นะเอามาใส่ไว้ในกล่องก่อนนะ โอ้นี่ใส่อ่ะเดินต่อหาต่อไป นะครับ จะหาสมเด็จแต่ละองค์จริงๆไม่ยากนะฮะนะกว่าจะถึงวันนี้ก็โอ้โหหมอเพนก็หมดไปเยอะนะตรงๆเลยนะ นะแต่ก็เป็น อะไรนะฮะการศึกษานะ มันก็จะต้องอะไรฮะ จะต้องลงทุนธรรมดานะการเรียนเนี่ยกว่าจะจบปริญญานี่ก็เยอะอ่ะนะก็เยอะแยะเอาแค่นี้ก่อนนะครับเพราะนั้นแล้วนะสิ่งนี้ตรงนี้เราไม่ต้องดูนะตรงนี้มันก็เป็นกองนะตาม อี พี ต่างๆที่เราเรียกกันมานะนะว่าเราเรียกแล้วนะแล้วก็จะพยายามทำในวันนี้ เครื่องมือนี้นะฮะก็เป็นเครื่องมือที่ใช้ นะในการตรวจวัตถุโลหะนะโดยเฉพาะสำนักงานนะต่างๆนะหน่วยงานราชการนะที่เกี่ยวกับวัตถุหรือวัตถุปืนหรืออะไรก็แล้วแต่นะนะที่ผ่านนะก็จะตรวจเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเหล็กหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะเมื่อเอาเครื่องนี้ไปตรวจนะ มันก็จะร้องทันทีนั่นคือพลังงาน พอผ่านปุ๊บนี่มันเยอะไง ตอนนี้พลังงานมันเยอะมากผมเลยว่าตรงนี้ทุกอย่างนี่มันเป็นเหล็กหมดเลย นะถ้ามาบริเวณเนี้ยโดยเฉพาะเนี่ยนะพลังงานนี่พุทธคุณเยอะด้วย นะร้องไม่หยุดเลยครับเนี่ยนะพลังงานเยอะมากครับตอนนี้นะฮะผมยอมรับเลยนะฮะว่ามันเยอะเดี๋ยวออกนิดนึงหาใหม่นะครับ อ่านะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกถ้าไปที่เหล็กนะก็จะร้อง เอาละสิ พลังงานวันนี้คืออะไร นะครับ อย่างที่บอกนะเอาเล็กๆเพราะว่า ก็อาจจะเป็นลูกอมพุทธคุณเนี่ยมาเยอะนะครับเพราะว่าเนี่ยทุกอย่างนะครับแล้วเมื่อเดินนะมาเดินเดินตรงนี้ร้องแต่เมื่อเดินไปที่พระหน้าพระนะสมเด็จต่างๆเนี่ยที่มีก็จะไม่ร้องโดยเฉพาะสององค์ที่ท่านเห็นไหมฮะ เมื่อเอานะ อะไรก็แล้วแต่ดูดนะนี่ฮะติดนะครับแต่ในติดนี้โอ้เอาอีกแล้วนะฮะ เมื่อเอาแม่เหล็กเข้าไปก็จะร้องทันที นะครับ แต่ติดแม่เหล็กนะแม่เหล็กไปนี่ก็จะร้อง อ่าเห็นไหมฮะแต่เราเราถอนนี้ออกนะครับอ่าแล้วลองลองนี่ก็คือไม่ร้องนั่นเองนะนี่คือ อ่าเปิดนะครับเนี่ยนะเปิดอยู่นะฮะพอไฟไฟติดนะฮะเพราะฉะนั้นไปที่นี่นะก็จะไม่ร้องเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะเราไปใช้กล้องกำลังขยายนะสูงๆดู อ่ะโอ้โหปิดเนี่ยร้องเพราะว่าตอนนี้พลังงานเยอะพลังงานพุทธคุณอ่ะนี่ครับดูที่หน้าจอครับ อ่านี่นะถ่ายมาถึงนี่เลยนะเนี่ยเดี๋ยวมาดูองค์นี้ก่อนโชว์องค์นี้นิดนึง องค์นี้ก็ติดเนี่ยนี่เป็นองค์นี้ให้ดูนิดนึงก็คือเป็นสมเด็จนะพิมพ์ทรงใหญ่นะครับที่หมอเบนใช้คู่กายนะ แล้วความงดงามก็โอเคนะอ่ะมาดูเนี่ยพระเมื่อกี้นี้สององค์นะครับ ทุกอย่างนะฮะสมเด็จสององค์นี้หมอเบนได้ได้ไปล้างนะทีแรกจะไม่ได้ใช้สององค์นี้นะฮะ ก็องค์ใดองค์หนึ่งเท่านั้นแต่พอดีแต่ไปองค์ก็เลยต้องเอาเอาคู่มาเลยล้างคู่เลยทีแรกจะเอาล้างกับไม่ล้างนะองค์ที่ไม่ล้างเมื่อกี้เนี่ยที่ใช้พลังงานแม่เหล็กดูดให้ท่านเห็นนะครับส่วนส่วนองค์ที่ล้างนี่นะครับก็จะได้เห็นนะครับพระสมเด็จองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์อกวีนะครับ นะครับนี่นะอกวีเลยนะครับออกไปแล้วเห็นเม็ดไหมครับนะนะเนี่ยนะฮะเมื่อเข้าไปสู่ที่พระพักเนี่ยองค์นี้จะเรียกว่าพระพักผลมะตูมนะ นะ นะเพราะว่าเหมือนเหมือนลูกลูกมะตูมนะ นะลูกเรียวๆยาวๆเนี่ยพระพักผลมะตูมนะพระเกศก็จะเป็นพระเกศ อ่า เรียวนะครับจดซุ้มเลยนะครับก็ผ่านร่องรอยระแหงเนาะ นี่สำหรับองค์องค์แรกนะฮะ นะ นะ ปีกนะครับหัวไหล่ก็จะเป็นรูปปีกกาเห็นนะมีความงดงามที่สวยนะครับนะแล้วอกก็จะเป็นอกวีนะครับแล้วก็จะประสานแขนสองข้างนะลงมาในงามรูปของปางสมาธิแต่สิ่งที่เห็นอยู่ในเนื้อนั้นนะครับนะผ่านนะเม็ดผงมันอาจจะน้อยนะสำหรับองค์นี้นะก็อาจจะเป็นยุคหลังๆนะเนาะ นะ แต่ก็จะมีเม็ดที่เห็นก็คือตั้งใจนะก็คือ เม็ดแร่เหล็กไหลเงินยวงนะหรือเหล็กไหลพันปีนั่นเองนะหรือก็จะมีเส้นพุทธคุณบางๆที่เดินนะมีมากเนี่ยที่เม็ดเนี่ยก็จะมีซุ้มกอนะครับก็เม็ด เขียวๆนะฮะ อ่าเกี่ยวตะไคร่เสมาก็ได้หรืออะไรก็ได้แล้วแต่เรียกนะเพราะแต่ละท่านก็สามารถที่จะนะฮะ ใช้ นะการเรียกนะการวิเคราะห์ที่แตกต่างกันแน่นอนครับเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วการนะ จัดนะให้เห็นสมเด็จนั้นนะหมอเบนก็ไม่ได้รู้เกี่ยวกับสมเด็จอะไรเยอะแยะก็เป็นการศึกษาจากตำราของท่านอาจารย์ตียบวาย เพราะฉะนั้นในเมื่อเราเรียนนะเราเรียนในตำรานั้นนะครับนะก็สิ่งที่เราเห็นนะสิ่งที่เราต้องผ่านนะคำถามหนึ่งคำถามเนี่ยนะจะมีคำตอบให้เลือกนะไม่ต่ำกว่าสี่ ห้าหรือหกคำตอบด้วยกัน เพราะฉะนั้นผมมั่นใจนะแต่ละคนเราก็เลือกไม่เหมือนกันอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีนะติด E มั่งนะฮะเกรดหนึ่งเกรดสอง สาม สี่อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเนี่ยนี่หนึ่งองค์เนาะฉะนั้นมันไม่มีผิดและถูกแต่ใครที่จะสามารถ นะที่ทำให้ต่างชาติยอมรับส่วนใหญ่ตอนนี้นะหมอเบนตั้งใจอย่างเดียวนะก็คือทำอย่างไรแล้วแต่นะครับให้ ต่างชาติรู้ว่าประเทศไทยเรามีดีนะแค่นั้นเองนะ งานที่เราทำเราไม่สามารถที่จะบอกได้แต่วันนี้ นะเราเอาวิทยาศาสตร์นะที่ต่างชาติมันสิ่งที่คิดค้นมานะคิด คิดค้นขึ้นมานะเราก็มาต่อยอดเท่านั้นเองนะว่าเรามีดีอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าจะบอกว่าพระเหล่านี้นะหมอเบนกดพิมพ์เลยนะตั้งแต่ทำเหรียญนะโดนมาแล้วนะครับ นะแต่ก็ไม่ได้อะไรมากมายนะว่าให้ดูเนี่ยดูร่องรอยเนี่ยเนี่ย นะต้องใช้การเวลานะฮะนะจากปูนเปลือกหอยนะกลายเป็นหินอ่อนนี่นะครับก็เวลามากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าปีนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นมวลสารต่างๆเหล่านี้นะฮะที่เห็นนะครับนะสิ่งที่เห็นก็คือการเรียกนะอภิญญาด้วยอาศัยอภิญญาของเจ้าพระคุณสมเด็จพระจารย์โตนะ นะและเรียกอภิญญานะเรียกเหล็กไหลมาสู่ พระสมเด็จที่ท่านได้กดพิมพ์และจัดสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้เป็นลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็ใส่บาตรให้กับท่านเนาะ เป็นการแลกเปลี่ยนแล้วก็เอาไว้คุ้มครองกายนะโดยเฉพาะเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อย ไอ้ สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ที่เกิดอหิวาตกโรคหรือโรคห่านั้นนะครับ ท่านพระคุณก็ไปเข้าฝันว่าเนี่ยเอาสมเด็จของฉันเนี่ยนะไปแช่น้ำ นะครับแล้วก็เอามากินดื่มนะแล้วทุกคนก็จะหายก็เป็นที่ดังหวังนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว วันนี้นะครับพระที่หมอเบนทำแตกก็อาจจะไป อยู่ในขันน้ำมนต์ก็ได้ในอนาคตเนาะ นี่ไหมเม็ดซุ้มกอเนี่ยต่างๆในสององค์นี้เนาะเนี่ยนะฮะมันก็เป็นสิ่งที่ความงดงามอีกอย่างหนึ่งนะก็คือเนื้อนี่จะต้องเป็นหินอ่อนนะเสียงจะต้องกิ๊กกังวานใสนะที่เราเรียนกันมาแน่นอนนะครับเนี่ยด้านหลังมั่งนะ นะนี่แหละฮะ นะก็จะมีเม็ดต่างๆนะที่ อยู่ในเนื้อพระเนาะ เห็นไหมฮะแต่ร่องรอยนะร่องรอยระแหงนี่มันเป็นร่องรอยธรรมชาตินะครับ เพราะฉะนั้นสมเด็จวัดระฆังนะรุ่นที่เจ้าพระคุณได้จัดสร้างขึ้นนั้นนะฮะก็ยังไม่มีนะเคมีต่างๆแน่นอนเนี่ยก็จะอาศัยธรรมชาตินะครับให้เกาะกลุ่มแล้วใช้ครกตำขนมจีนหรือครกไม้นะฮะในการตำจนเหนียวแล้วถึงจะมากดเป็น รูปพิมพ์นะสมเด็จวัดระฆังนั่นเองนะครับ นี่ไหมฮะนี่คือร่องรอยด้านหลังนะครับแล้วก็ด้านหน้าเนาะด้านหน้าก็เป็นพิมพ์อกวีนะสำหรับองค์นี้นะครับ เอฟ ซี ท่านใดอยากจะเห็นเดี๋ยวก็ดูที่คลิปของ Facebook ของหมอเบนนะใต้ไอ้ไอ้คลิปของไทยอุมาเลตเนาะที่เป็นนั่นแล้วก็จะดูองค์ต่างๆเนี่ยนะ นี่ฮะแล้วก็จะมีเนี่ยสิ่งสิ่งตรงนี้นะที่เป็นลายๆนี่ก็คือ อ่า ประหลอดค่าประหลอดเนี่ยติดแล้วตอนนี้ประหลอดเริ่มมาแล้วนะท่านเห็นไหมเนี่ยลายลายนี้นะ นะประหลอดที่ที่เรียกมาก็คือพลังพุทธคุณนั่นเองนะฮะ นะเห็นไหมครับนี่แค่แค่นั้นเองนะก็คืออยากให้ทุกท่านเนี่ยได้เห็นได้ได้เห็นองค์จริงนะ นะครับนี่เดี๋ยวโชว์นี้ไว้หน่อยนะฮะ ถ้าอยากจะ เห็นหมอเบนใช้พระพระองค์ไหนนี่นี่องค์นี้องค์นี้คู่กายหมอเบนนะ เห็นละคราบรอยก็ธรรมชาติก็จะสร้างให้เต็มนี่คือ พระสมเด็จที่มีชีวิต นี่คือจักรพระแห่งพระเครื่องนะครับที่ นักสะสมพระเครื่องประเทศไทยเรานะครับได้พยายามค้นคว้าค้นหา เพราะฉะนั้นแล้วอย่างเมื่อกี้หมอหมอเป็นพูดว่าตั้งแต่แรกว่าในคำถามนะคำถามหนึ่งนะจากผลการเรียนนะ ข้อข้อใดข้อหนึ่งเอาข้อแค่สมเด็จนะมันก็จะมีการเลือกนะสมัยก่อนก็จะมีกขอคงจชเนี่ยบางครั้งเยอะแยะมากมาย นะแต่แต่ละท่านก็จะเลือกคำตอบที่ไม่เหมือนกันฉันใดนะวันนี้สมเด็จนะทุกคนนะใครชอบแบบไหนนะท่านก็ชอบเป็นแบบนั้นไปแต่วันนี้นะผมสามารถที่จะตอบนะคำถามนะชาวโลกได้นะว่าสมเด็จพระระฆังเป็นยังไงและที่สำคัญวันนี้ทำไมหมอเบนต้องออกตัวแบบนี้ นะผมก็ได้คุยกับท่านอาจารย์คมเนาะ ขณะนี้ต่างชาตินะก็ได้ สรรหาสมเด็จแบบนี้ นะท่านได้เห็นไหมว่าวันนี้วงการตลาดพระเรานะมันไม่เคลื่อนไหว นะเราก็จะเป็นการที่ซื้อหากันเองในต่างชาติจะไม่รู้แต่เขาจะซื้อพระราคาถูกแบบนี้ด้วยแล้วนะด้วยประสิทธิภาพนะคุณสมบัตินะแล้วปาฏิหาริย์ต่างๆที่ได้นำเรียนเบื้องต้นให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้ทราบเนาะ นะครับสำหรับ อี พี นี้ก็เพียงติดตามกันต่อไปนะแค่นี้ก็สวัสดีครับ